เพื่อนๆคนไหนไม่มั่นใจในวงแขนของตัวเองเวลาถ่ายรูปบ้างไหมคะ มานี่เลยค่ะ แอนมีไอเทมเพิ่มความมั่นใจมาแนะนำ
นี่เลยค่ะ Ri en Underarm Care White Secret Collection Set ซึ่งเซตนี้นะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ไอเทมที่ช่วยดูแลวงแขนของเพื่อนๆ ให้กระจ่างใสขึ้นภายใน 7 วันเลยค่ะ โดยมีวิธีการดูแลผิวง่ายๆเพียงแค่ 3 สเต็ป สเต็ปแรกนะคะก็ต้องสครับผิวเก่า เคลียร์กลิ่นและสิ่งสกปรกด้วย Ri en Underarm Care White Secret Scrub สเต็ปที่ 2 กระชับผิวใหม่ให้รูขุมขนเรียบเนียนด้วย Ri en Underarm Care White Secret Essence สเต็ปที่ 3 บำรุงให้ผิวนุ่มเด้งและกระจ่างใสขึ้นภายใน 7 วัน ด้วย Ri en Underarm Care White Secret Cream เพียงแค่นี้แอนก็มีความมั่นใจเพราะมีวงแขนที่กระจ่างใสขึ้นแล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากเพิ่มความมั่นใจให้กับวงแขนของตัวเอง ไปลองใช้ Ri en Underarm Care White Secret Collection Set กันนะคะ